เป็นแฟนกันไหม
อุ้ยอุ้ย
เป็นแฟนกันหรือยัง
อุ้ย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวชามิน กามินชาลีในรายการแฉว่าหวานแล้ว ดูจนจบ มาต่อกันที่ไลฟ์ใน TikTok ของพี่มดดำค่ะทุกคนเป็นเบื้องหลังหลังจากเสร็จงานนะคะ ที่ทั้งคู่นะมาแจกลายเซ็นให้กับแบบ นะให้กับกระเป๋าของพี่กิ่งนะทุกคน โอ้โหไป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 ดูกัน ไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะ มันฟินมันจิ้นมันใจฟูมาก
ใครยังไม่มีกระเป๋าสตางค์นะคะ ก็ไปซื้อกันได้นะ โอ้ยกามินจะสีแบบชมพูสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเลยเอาเลยค่ะเอาเลย พี่เก็บกระเป๋า
นี่นางนางได้นางได้ไปละสองใบ สวยมากค่ะ
พี่ว่าเอากระเป๋าสตางค์ดีกว่า ตรงนี้ก็มี
อันนี้มีใบแบบที่มีลายเซ็นนะคะ มีใบแบบเขาเซ็นไว้เยอะแล้วค่ะ แอท เค เค เก้าเก้า นะคะ ใครอยากได้ลองทักมาเนาะ อุ้ยสองหมื่นหกค่ะ คุณกิ่ง ใครอยากได้ทักมาที่ แอท เค เค เก้าเก้า ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แอท เค เค เก้าเก้า นะคะ
อันนี้ TikTok คุณแม่มดดำ สองหมื่นหก คนยังอยู่อยู่เรื่อยๆเลย
แจกกระเป๋าเลยครับ แจกกระเป๋าลายเซ็น
อันนี้เป็นลายเซ็นนะคะทุกคน
พี่ตัวได้นะ
เขาบอกทักไปแล้วอ่ะเขาว่า ขอห้าล้านได้ไหมขอละขอห้าล้านใจ
เขาบอกระวังบินค่ะ
ขอห้าล้านใจเดี๋ยวไปส่งนายหญิงขึ้นรถตู้เลย
อุ้ยสามล้านหัวใจแล้ว
เขาใช้เขาชอบจริงชอบจริงจัง
ผมใช้จริงไงผมได้ใช้ทุกวัน
ชอบจริงจัง
ไม่ได้ไปถือ
ใช่จริงๆเออเรานี่ก็ใช้สีม่วง
นายหญิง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 ทำงานอยู่นายหญิงทำงานอยู่ โอ้ห้าล้านถึงปากซอยไม่ได้ครับเขาไม่ให้ขึ้นรถตู้
แล้วก็เดี๋ยวพี่ฝากกางเกงไปใส่ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์อ่า วีวีไหนกางเกงน้อง
เลิศ
แอท เค เค เก้าเก้า ค่ะ
เลิศ ขอห้าล้านใจอะห้าล้านโอ้ยจีสัตว์จะห้าล้านแล้ว
อุ้ยจะห้าล้านแล้วเวอร์มาก
วิ่งตามรถตู้แอดแอดไม่วิ่งนะแอดเหนื่อย เลิศครับ
อืมห้าล้านแล้วเธอ
แอดส่งแค่รถตู้เนาะแอดไม่วิ่งตามรถตู้เนาะ
เดี๋ยวมันจะมีลายพิเศษเลยพี่ไว้ส่ง
สามหมื่นหนึ่งแล้วค่ะ
เวอร์มาก
ขอสิบได้ไหมล่ะไหนๆก็มาห้าแล้วขอสิบได้ไหมล่ะ ขอสิบได้ไหมล่ะสิบเลยสิบเลย ถ้าเกิดสิบนี้ส่งถึงรถตู้
พี่ป้อมเหรอ
แต่ไม่วิ่งตามนะเหนื่อยเหนื่อย
เพื่อนอีกเขาเชื่อเหรอ อีแน็ก
แม่เรียกว่าไงครับแม่ครับ
กามีน
ผมไป จะปีนึงแล้วนะพี่ตอนที่เจอที่บ้าน
เจอเจอเจออาจารย์อุ๋ย
ใช่
กินขนมอีกไหม
น่ารัก
เออ
เออ
มึงสอนมันเหรอ
เป็นไงเป็นไงไม่
เนี่ยจังหวะนี้สิบล้านต้องมาแล้ว
ทั้งดำทั้งสวยทั้งน่ารัก้
โอ ยมึงพวกคนอย่างมึงพูดดีๆเป็นเหรออีอีแน็กอี
เจ็ดละ
ไม่เป็นไม่เป็นเลยฝากคนอื่น
ผีอีบ้า โอเคขอบคุณนะลูกเอาขนม
แม่คนดูจะสี่หมื่นละค่ะ
เอาขนมไปกินนะลูกนะ
น่ารักน่ารัก
เดี๋ยววันหลังพี่ไปเที่ยวเกาหลีนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาส พี่จะไปเกาหลีนะลูกนะ
นะ
ครับ
ไม่ต้องเอาใจเจอกันไปไม่กลับบ้านกลับช่องกันเหรอ
ขอบคุณมากเลยนะ ครับ กลับกลับกลับ
อ่า
เจอกันพี่มด พี่มดสวยมาก
เป็นแฟนกันไหม
อุ้ยอุ้ย
เป็นแฟนกันหรือยัง
อุ้ย
บอกยูยูน่ารักยูน่ารัก หน้าเด็กอะ
ถามไปภาษาเกาหลีที่เขาเป็นแฟนกันหรือยัง
บอกว่าน่ารักน่ารัก อีกสิบปี ten ten year ค่อย
เดี๋ยวนี้
โอ้โหสี่สิบเลยนะ
เออ
ไอ้แน็กสี่สิบแล้วลูกสามสิบดีได้แล้ว
ขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณทุกคนจริงๆครับพี่มดเจอกัน
เออ
มันเป็นดาราที่กูเห็นตั้งแต่อยู่กูเนี่ยเก้าขวบจนมึงสามสิบแล้วกูไม่อยากจะเชื่อเลย
สิบละสิบล้านเร็วสิบล้านเร็วเดี๋ยววิ่งวิ่งไปส่งที่รถตู้เลย
ผมก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน <laughs> เจอกันพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เนี่ยกามินจะไปแล้วนะคะ
ไปฉันไปส่งที่รถตู้กัน เขาบอกว่า
ขอบคุณมากค่ะ
ปักตะกร้าเขาอยากได้ปักตะกร้ามากเลยปักกระเป๋า
โอ้เนาะถ้าปักอะเธอ
เดี๋ยวไปส่งครับขออนุญาตไปส่งนายหญิงขึ้นรถนะ ส่งนายหญิงครับไปส่งนายหญิง ยังไม่สิบเลยอ่ะไม่เดินละเหนื่อย ถ้าเกิดสิบค่อยเดิน สิบแล้วค่อยเดินแล้วกัน ยังไม่สิบเลยไม่เดินดีกว่าเหนื่อยแอดเหนื่อย ยังไม่สิบเลยอ่ะโอ้สิบแล้ว <laughs> ไวมากไวมาก ไวมาก พลังของนายหญิงเนาะ แอดแอดเช็ดหน้ากล้องแป๊บ อืม ไปครับ ไปครับไปครับแอดทำตามสัญญาสิบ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 ล้านแอดไปส่ง ได้แล้วพอแล้ว อ่า นายหญิงได้ขนมกลับไปด้วยวันนี้โอ้ยไม่เหลือแอดไทยคนแรกเลยแอดลงไปแล้วด้วย ให้ขนมให้ขนมนายหญิงกลับไปกินแล้วนะครับ เดี๋ยวนายหญิงกลับไปกินบนรถตู้
ตอนไหนอะสิ้นเดือน
อ่า นี่ครับเออ bye bye แล้ว bye bye แล้ว พอ ส่งแค่นี้ได้ไหม ไปครับไปส่งนายหญิงไปส่งนายหญิง ส่งนายหญิงขึ้นรถ นี่ในในไลฟ์สดมีแต่คนแบบอยากได้ตะกร้ากระเป๋ามากเลยพี่กิ่ง
เสียดายแม่มดไม่ยอมเป็นตะกร้า
นี่เลยดิข้างหน้าข้างหน้า
ได้เยอะเลยอ่ะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดจะเอากระเป๋าแปลที่ไหนนะพี่กิ่ง
มาที่ แอท เค เค เก้าเก้า
อ่า เค เค เก้าเก้า นะ ไปส่งนายหญิงแป๊บ ส่งนายหญิงก่อน เขาอุตส่าห์ให้สิบห้าล้านใจเราไปส่งตามสัญญาก่อน แอท เค เค เก้าเก้า อ่าใช่ครับ แอท เค เค เก้าเก้า ตามเลยครับ ไปตามได้เลยกระเป๋า
โอ้ยได้ค่าโฆษณาด้วยพี่
อะไรครับ
พี่ได้โฆษณา
ทำทุกอย่างเลยนี่อะไรได้เงินแอดมินทำหมดนะ แค่แอดเดินมาแอดก็เหนื่อยแล้วให้แอดวิ่งตามรถตู้บ้างหรือเปล่า เนี่ย เดี๋ยวเราหลบให้ นายหญิงหน่อยนายหญิง ให้นายหญิงขึ้นรถตู้ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วให้นายหญิงขึ้นรถตู้แล้วไปดักรอนายหญิงที่รถตู้ดีกว่า เราจะปิดทะเบียนปิดทะเบียนรถไว้ เราปิดทะเบียนรถไว้นะไม่ให้รู้ เราจะปิด ปิดป้ายทะเบียนไว้นะ <laughs> นี่ฮะ แอด เค เค อะไรนะ แอด เค เค อะไรนะเมื่อกี้ อ๋อ เค เค เก้าเก้า เค เค เก้าเก้า ตามไปซื้อกระเป๋าตามนายหญิงได้เออ นายหญิงนายหญิงอัธยาศัยดีมากครับเห็นแล้วเหนื่อยแทน เห็นแล้วเหนื่อยแทนครับ นี่ส่งนายหญิงนะครับส่งนายหญิงขึ้นรถแล้ว bye bye ครับ my boss ส่งนายหญิงขึ้นรถนะครับนี่ ทำตามสัญญาส่งนายหญิงขึ้นรถแล้วเรียบร้อย นี่นะครับ ไม่วิ่งเนาะแอดไม่วิ่งเนาะแอดเหนื่อย ส่งนายหญิงขึ้นรถไปแล้วนะครับ อ่า ส่งนายหญิงขึ้นรถแล้วมันส่งนายหญิงขึ้นรถนี่ส่งนายผู้ชายด้วย ส่งนายผู้ชายขึ้นรถละ <laughs> แอดเหนื่อยนะ เครดิตนี้แอดต้องได้แอดต้องได้เครดิตเครดิตนะเนี่ย ไปแล้วนี่ส่งไปแล้วไปแล้วได้ไหมครับ
โอ้โหชอบคำถามของพี่มดดำมากแต่แน็กนี่สิโอ้โหไม่ยอมมาให้กามินตอบคำถามเลยทุกคนไม่ว่าจะยังไงนะคะแอดเชื่อว่าปรากฏการณ์ครั้งเนี้ย ที่คนไทยแบบรวมใจกันพร้อมใจกันมารักน้องนะคะ เหมือนที่ช่วงหนึ่งหรือว่าณปัจจุบันนี้คนไทยหลายๆคนก็รัก เอ่อ สองหนุ่มเนาะพี่จองกับคัลแลน ง่ายๆเลยนะทุกคนสำหรับในมุมของแอดนะ ง่ายๆเลยเพราะว่า ความเรียวอะ ความเรียวความจริงใจไม่ใช่คอนเทนต์ทุกคน มันใช้แบบความจริงความจริงใจที่มีให้กันล้วนๆอ่ะพอเราดูแล้วมันอิน แอดว่าปัจจุบันเนี้ย หลายคนนะไม่ได้อยากจะเสพคอนเทนต์แล้วหลายคนอยากจะเสพความเรียวความจริงเหมือนแอดน่ะ แอดชอบมากจีบกันจริงๆยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันแต่จีบกันมันมีโมเมนต์แบบนี้ที่เราอยากดูอยากเห็นนะทุกคน มันใจฟูเหมือนที่เวลาดูแบบพี่จองกับคัลแลนน่ะที่เวลาเขาไปเที่ยวอ่ะมันใสๆมันไม่ใช่คอนเทนต์มันไม่ใช่รีวิวก็เหมือนคู่เนี้ย จีบกันไลฟ์ทีอย่างเช่น เมื่อวานกามินแซวใช่ไหมหรือแซวหรือถามว่าแบบแน็กอยากแต่งงานไหมอะไรแบบเนี้ยคือมันแบบมันเลียวมากทุกคนเวลาเราเราจีบหนุ่มหรือหนุ่มมาจีบเราอ่ะเราก็จะประมาณเนี้ยน่ะถามไปเลยแอลไปเลย ฉันชอบฉันชอบมาก
ขอบคุณสำหรับทุก
แล้วเพื่อนๆล่ะชอบเหมือนแอดไหมขอบคุณแอดมินพี่มดดำนะคะที่ไลฟ์ TikTok หลังจากหลังจากที่จบรายการแฉ ใจฟู
คนครับ